อ่ากระทงใหญ่กระทงใหญ่ของเราจะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว
ประกวดกระทงใหญ่ล่ะจะ
เริ่ม
ไปอยู่นั่นหนู คณะอัน
ไม่เท่าไรหรอกครับปีนี้
ไปอยู่ในกระทงไปจับเสาหน่อยนะมันเอียง
จะส่งเข้าประกวดนะครับ จะส่งเข้าประกวดกระทงสวยงาม อาเฮหน่อยเฮหน่อย หลังจากที่เราทำกระทงเสร็จนะครับ เราก็จะพาเด็กๆไปลอยกระทงนะครับ หลังโรงเรียนหลังโรงเรียนนะครับ เดินตรงไปเลยลูกตรงไปเลยนะครับตรงไปเลยครับตรงไปเลย โอ้วันนี้มีแต่กระทง สวยๆนะครับ ไหน โอ้อย่างสวยอย่างเท่เลย โอ้หมานหมานหมาน <laughs> เป็นอะไรเป็นอะไรครับ ฮะ โอ้ยโชคดีนะเธอเหยียบขี้วัวเนี่ยถือว่าคน เออถือว่าโชคดีโชคดีใครเหยียบขี้วัวเนี่ยถือว่าโชคดี <laughs> อันนี้ปอไหนแล้วนี่ อ่าปอสามแล้วนะครับ อ่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมลอยกระทงนะครับทั้งโรงเรียนนะครับทั้งโรงเรียน <laughs> มาปสามครับอันนี้ปไหนแล้วลูก อ่าปสี่นะครับปสี่ อ่าคุณครูคุณครูก็ไปร่วม ลอยกระทงกับเด็กๆนะครับ
บักนายบ้าน
<laughs> พอดีเลยพอดีเนาะอ่ะลอยกระทงแบบหมาน อ่ะมีใครโชคดีอีกมีใครโชคดีอีก อ่ะ <laughs> อ่าถือว่าเป็น เป็นผู้มีโชคนะครับ อ่ามามามาครับมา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 อ่ามาครับมา อ่า <laughs> อันนึกอันนึกว่านึกว่าแต่อันนักเรียนจะโชคดีครูก็จะโชคดีเหมือนกันนั่นเอง <laughs> เอาไปครับ เราจะพานักเรียนไป ที่หลังโรงเรียนแล้วนี่นะครับหวยพูดชินนะครับ อันนี้ครับพื้นที่บริเวณที่เราจะลอยกระทงในวันนี้นะครับ อ่าหลังโรงเรียนก็จะเป็นเขื่อนนะครับเป็นเขื่อน อ่างอ่างเก็บน้ำห้วยพูดชิ้นนะครับ อ่าทุกๆปีเราก็จะมาลอยตรงนี้เนี่ยแหละครับมาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับร่วมกัน อ่าปีนี้นะครับปีนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลสองคอนก็จะจัด อ่าสันเขื่อนนะครับนู่นที่เห็นไกลๆอยู่นะครับนู่น เห็นไหมครับ อ่าลอยกระทงลอยกระทง โอ้บรรยากาศสวยนะครับหลังโรงเรียนเรานี่ เห็นไหมครับ โซนนี้ก็จะเป็นพลานหินทั้งหมดนะครับนี่ พลานหินทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ท้องฟ้าก็แจ่มใสสวยสดงดงามจริงๆครับ อ่าเราจะร่วมลอยกระทงตรงนี้แล้วละครับ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มทยอยลงมาเรื่อยๆครับทยอยลงมาเรื่อยๆ อ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเราจะเป็นพื้นที่ในการลอยกระทง อ่าตอนนี้เด็กๆนะครับ ก็ลอยแล้วโอ้โห อ่าลอยเลยครับลอยเลย โอ้อะไรนี่ โอ้ย เอา น่ะลอยกระทงแบบมีความสุขนะครับนี่ แบบมีความสุขทุกๆคนนะครับ ไปไหมไปไหมกระทงไปไหม ฮะ ไหน โอ้นี่ละ นี่แหละครับโอ้ไปแล้วครับไปแล้วกระทงบางคนก็เริ่มลอยแล้วครับ เริ่มลอยไปแล้วครับเริ่มลอยไปแล้ว
อยากเล่นน้ำมากเลย
ฮะ
อยากเล่นน้ำมากเลย
อ้าวลอยลอยไปแล้วครับบางคนก็กลับคืน กระทงบางคนก็กลับคืน ของใครนี่ของใครตัวนี้ของใคร เออ ไหนครับไหนครับ
จมแล้ว
ฮะ
ครูคะหนูไม่จมหนูไม่จม
ทำไมมันถึงไม่จมทำไมถึงไม่จม
ของหนูจะจม
นี่แหละครับบรรยากาศสวยๆนะครับ กับกิจกรรมลอยกระทงของนักเรียนโรงเรียนเราครับโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงเรานะครับ โอ้
ดอกไม้ก็มา
เป็นไงครับอันนี้ยังไม่ลอยอ้าวพิเศษกับเพื่อนเลยอ้าว นี่
เปียกหมดเลย
ไปไหมไม่ลอยโอ้ ถึงว่าไม่ปล่อย
เอาเลยกันเอาลูกไปกันเอาลูกไป
อ่ามีความสุขกันทั้งโรงเรียนนะครับ ก็เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ กับกิจกรรมลอยกระทงที่อ่างเก็บน้ำห้วยพูดชิ้นนะครับ
ให้รถไฟอ่ะ
อ่ากราบครับทีนี้เสร็จแล้วก็กราบ bye bye อ่าเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะ อ่า bye bye ครับ มีความสุขทุกคนในวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ
วันเด่นโอ้จับยูนไป